ผมรอกินป๊อปคอร์นนะ
มีแล้วพี่โน่พี่เมย์จัด
เบียร์รสชีส
กันพี่ ตอนแรกก็หิวน้ำครับแต่เบียร์ก็อยากเบียร์
จะบอกว่าจีนแล้วบอกไม่จีนฟ้าเอา ฟ้าเอาพี่โน่
โอเคไปเลยค่ะ ไปแล้วนะโอเคค่ะพี่หงค่ะเดินทางมาถึง ขุนพันธ์สามแล้วค่ะเป็นยังไงบ้างคะการรอคอยของที่ทุกคนรอคอยมานานเหมือนกัน
ก็เป็นงานที่ภูมิใจที่สุดแล้วครับ แล้วก็สุดแรงแล้วครับสุดสุด ทั้งทีมงานทั้งนักแสดงทั้งทุกๆสัดส่วนของการทำหนัง อย่างเต็มที่เรื่องหนึ่งเนี่ยผมว่าสิบปีนี้มันได้พิสูจน์แล้ว วันนี้พอมันได้รวม หนึ่งถึงสามภาคเนี่ยมัน เออเราทำได้เราเราเราได้สร้างสิ่งที่มัน มัน ไม่อยากจะพูดอะไรมัน ยิ่งใหญ่อะไรเกินตัวนะฮะแต่ว่าเราว่าเราว่ามันภูมิใจโดยส่วนตัวแล้วผมภูมิใจมากๆภูมิภูมิใจสำหรับ มันเหมือนมีญาติมันเหมือนมีเพื่อนพี่น้องอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกกูรุตเบลเลอร์ที่คนเหล่านี้ทุกคน ผมใช้ผมพูดตรงว่าพวกเขาทุกคนโคตรรักหนังไทยเลย แล้วก็พร้อมที่จะทำหนังไทยเรื่องเนี้ย หรืออีกกี่เรื่องก็ตามให้มันดี อันเนี้ยเนี่ยคือแค่อยากจะหนังเรื่องนี้มัน สำหรับขุนพันธ์ก็ก็มันเป็นความภูมิใจนะ แต่ว่า ผมว่ามันคือแรงกระเพื่อมของของวงการหนังไทยที่แบบมันมีคนกลุ่มหนึ่งที่ ที่รักมันจริง ๆ ที่จะทำมันจริงๆนะ
พี่นาดาล่ะคะ
ครับผม
ถึงวันนี้แล้วเป็นยังไงบ้างอยากแบบอยากบอกอะไรกับแฟนๆทุกคนที่รอกันมา
ก็ก็เหมือนที่พูดบนเวทีเมื่อกี้นี้นะครับคือจริงๆผมอยากขอบคุณทุกคนนะเพราะว่า โอ้โหมันคนที่เกี่ยวข้องกับโปรเจกต์นี้มันไม่ไม่น้อยเลยเบื้องหน้าเบื้องหลัง รวมทั้งผู้ชมทุกคนที่ทำให้มัน สำเร็จได้ขนาดนี้นะแล้วก็คือจริงๆอยากจะ บอกว่านี่คือ หนังแอคชั่นของคนไทยนะฮะก็อยากให้คนไทยทุกคนภูมิใจใน หนังเรื่องขุนพันธ์ด้วยนะครับ
พี่โอล่ะคะ สำหรับเราเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวนี้ในหนังเรื่องนี้ความมันที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้ขุนพันธ์สาม
มันแน่นอนครับ ผมถ่ายเองผมยังมันเลยฮะ แล้วก็พวกฉากระเบิดฉากอะไรฉากแอคชั่น แล้วก็เรื่องของการแสดงอะไรเงี้ยก็เต็มที่มากๆครับ เราทีมงานเต็มที่ทุกคนครับ ก็อยากให้ไปดูกันเยอะๆครับวันที่หนึ่งมีนานี้ครับ
พี่โน่ล่ะคะค่ะให้เหมือนฝากกับแฟนๆทุกคนเลยค่ะคอหนังทุกคน ต้องดูให้ได้
ให้ไปทุกอย่างแล้วฮะ ใส่ไปหมดทุกอย่างครับ ทุกๆคนครับ ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง ตัวของทีมงานตัวของนักแสดงเองครับหวังว่าทุกๆคนจะมีความสุข แล้วก็ภูมิใจกับ ผลงานของคนไทยครับ ก็ฝากด้วยครับ อยากให้ไปดูกันในโรงภาพยนตร์กันเยอะๆครับ
พี่หงมีอะไรอยากจะฝากไหมคะทิ้งท้ายฉลองไปด้วยกันเนาะของครั้งนี้
หนึ่งมีนาคมครับหนึ่งมีนาคมทุกโรงภาพยนตร์ อันนี้คือ ความ รักนะฮะมันถูกทำจากความรักครับมันไม่ของแบบนี้มันไม่ถูกทำขึ้นจากแค่แค่เราพูด ออกสื่อแล้วมันก็ทำได้ผมว่านะ ผมอยู่ณตรงนั้นผมอยู่ณวินาทีของการทำหนังเรื่องนี้ ขอบพระคุณมากครับรักจริงๆขอบคุณจริงๆฝากหนังเรื่องนี้ด้วยนะฮะขุนพันธ์ภาคสามวันที่หนึ่งมีนาทุกโรงภาพยนตร์นะครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ
เจอกันนะคะ
อ๋อถ่ายรูปใช่ไหมโทษทีอ่ะ
insert insert
insert insert insert นะครับภาคสามนะครับ
สามครับสามนะฮะ
ดูในโรงภาพยนตร์นะครับ
อยู่ในโรงครับ
ในโรงภาพยนตร์นะครับ
ขอบคุณครับ
insert ก่อนนะครับ YouTube ต้องดู
ขอบคุณครับ YouTube ไม่มีไม่มี YouTube ตอนนี้